สวัสดีค่ะทุกคนและวันนี้นะคะวันที่ทำคลิปที่เรารอคอยและหลายคนก็รอคอยมาถึงแล้วนะคะนั่นก็คือคลิปการอัปเดตการเพาะเมล็ดกล้วยตานีด่างนั่นเองค่ะว่าผ่านมาเกือบจะ30วันหรือเกือบจะ1เดือนแล้วนะคะงอกสักเมล็ดหรือเปล่านะคะที่จริงเนี่ยจะอดทนรอจนครบ30วันนะคะแล้วค่อยมารีวิวแต่ว่าด้วยความที่อดรนทนไม่ไหวนะคะอยากจะรีวิวมากๆเลยวันนี้ก็เลยจัดทำคลิปซะเลยนะคะซึ่งเมล็ดทั้งหมดที่เราเพาะไปเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น2 4 6 8 10 12 12แล้วนะคะ14 16 18 20ทั้งหมด20เมล็ดนะคะที่เพาะไปวันนี้จะมาดูกันว่า จะงอกสักกี่เมล็ดนะคะทุกท่านขา เรามาเริ่มกันที่ ในนี้เลยแล้วกันเนาะซึ่งในกล่องนี้นะคะก็จะเป็น เมล็ดกล้วยตานีด่างนะคะที่เพาะในวันที่11เดือน7ปี64นะคะ11เดือน7ปี64ผ่านมาถึงวันนี้นะคะถ้า11สิงหาก็จะครบ1เดือนซึ่งวันนี้เป็นวันที่9เหลืออีกแค่2วันก็จะครบ1เดือนอันนี้ก็คือเพาะมา28วันแล้วนะคะ28วันเป็นยังไงกันบ้างนะคะซึ่งล็อตที่เพาะเนี่ยเป็นล็อตที่เราสั่งเมล็ดมาใหม่นะคะซึ่งเป็นร้านใหม่ที่เรา request ไปว่าขอเมล็ดแก่ๆดำๆหน่อยนะคะแล้วเขาส่งเมล็ดแก่ๆดำๆเนี่ยมาให้3เม็ดเนาะกับเมล็ดขาวๆนะคะเหลืองๆอีกประมาณ3เมล็ดก็คือ6เมล็ดด้วยกันเนาะอันนี้เป็นของร้านใหม่นะคะล็อตใหม่แต่ว่ากล่องเนี้ย2กล่องนี้นะคะ2กล่องนี้เนี่ยเพาะในวันที่17เดือน7ก็คือห่างกันประมาณ6วันเนาะ17เดือน7เนี่ยล็อตนี้เป็นล็อตที่เราสั่งมาตั้งแต่แรกแล้วเราก็ส่งเคลมเนื่องจากรอบแรกเนี่ยขึ้นราหมดเลยแล้วเราจะมาดูว่ารอบนี้จะรอดไหมนะคะ โอเคเรามาเปิดล็อตเมล็ดดำกันก่อนนะคะ จะแกะ ดูเลยแล้วกันเนาะ จะบอกว่าแค่มองด้วยตาเปล่านะคะ ก็รู้แล้วว่า แค่มองด้วยตาเปล่า ก็รู้แล้วว่า แถม นะคะ แค่มองด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วว่ามันไม่งอกค่ะทุกคนนะคะมันไม่งอกค่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยค่ะว่าแต่ละเม็ดเป็นแบบไหนนี่ค่ะทุกคนเห็นเมล็ดไหมคะ เมล็ดนี้เลย เราคว้านตาออกด้วยนะเมล็ดนี้เป็นเมล็ดสีออกเหลืองๆน้ำตาลนะคะ ไม่งอกค่ะ ไม่งอกนะคะ เนี่ยเราแกะปากถุงรอเลยนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะมากันที่กระถางที่2ค่ะ นี่เลย กระถางที่2นี้นะคะ เดี๋ยวหาก่อนว่าเม็ดอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเม็ดอยู่นี่นะคะกระถางที่2เป็นเม็ดสีดำนะทุกคนเม็ดสีดำนะคะที่เขาขนานนามกันว่าถ้าเม็ดสีดำแสดงว่าเป็นเมล็ดกล้วยที่แก่นะคะแล้วก็เปอร์เซ็นต์การงอกจะเยอะนี่นะคะ และนี่ก็คือเมล็ดสีดำ นี่ค่ะอยู่ตรงนี้นะคะ ยังไม่งอกนะคะทุกคนยังไม่งอกเราสังเกตเห็นว่าตรงปากตรงตาเขานะคะ มีราขาวๆขึ้นด้วย นี่เห็นไหม นะคะ มีราขาวๆขึ้นนะคะไม่รู้ว่าเมล็ดเสียหรือเปล่าเราก็ยังไม่แน่ใจนะคะ นี่เลยสรุปว่าเม็ดดำก็ยังไม่งอกค่ะมาดูกระถางต่อไปเลยนะคะอุ้ยไปด้วยความรวดเร็วเลยนะจ๊ะ สำหรับเมล็ดนี้นะคะ โอ้โหลาเต็มเลยนะคะเราสังเกตเห็นได้ว่าลาอย่างชัดเจนนะคะ ก็คือไม่งอกอยู่แล้วนะจ๊ะ ไม่งอกอยู่แล้วนะคะ ราเยอะมาก ต่อไปนะคะ อันนี้ก็ มองไม่เห็นเมล็ดเช่นเดียวกันเดี๋ยวขอแหวกดูก่อน นี่นะคะทุกคนเมล็ดกล้วยอยู่นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดสีน้ำตาลนะคะนี่เลย ยังไม่งอกเหมือนกันนะคะแต่ว่าเมล็ดยังไม่มีรานะ นี่นะคะ กระถางต่อไป โอ้โหกระถางนี้นะคะ เป็นเม็ดดำเช่นเดียวกัน นี่เลยเป็นเม็ดสีดำเช่นเดียวกันนะคะสังเกตมีรา เช่นเดียวกัน เห็นไหมมีรา ก็ยังไม่งอกนะคะทุกคน เมล็ดสีดำนะ มาที่กระถางสุดท้ายนะคะ กระถางสุดท้ายนี่ก็เป็นเมล็ดสีดำนะทุกคนแต่เราสังเกตเห็นว่าเนี่ย มันเป็นเนื้อวุ้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เนื้อวุ้นขึ้นมาแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรเหมือนกันนะคะ เราเห็นเขาเป็นวุ้นมาสักประมาณ เป็นอาทิตย์แล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเราก็ไม่กล้าไปตะกิดมันออกนะนี่มันคือจะงอกหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือว่าเม็ดมันกำลังจะบูดจนฟูขึ้นมา นี่เราลองตะกิดดูนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรนี่คะ ก็ยังไม่งอกนะคะวุ้นแบบนี้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันใครที่มีประสบการณ์เพาะเมล็ดนะคะแล้วมันมีวุ้นขึ้นมาแบบนี้หมายความว่าอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะนี่เลย ทีนี้ อันนี้คือทั้งหมดทั้ง6กระถางนะคะ กับเมล็ด6เมล็ด ซึ่งจะมี3เมล็ดเป็นเมล็ดดำนะคะ เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ3กระถางข้างหน้าเป็นเมล็ดสีดำ3กระถางข้างหลังคือเป็นเมล็ดสีไข่หรือสีน้ำตาลนะคะ สรุปว่าไม่งอกสักเมล็ดเลย เมล็ดดำนะคะ มีลักษณะเหมือนจะลาเนาะนิดหน่อย2กระถาง ส่วนกระถางนี้นี่คือเป็นวุ้นปูดขึ้นมา ส่วนเมล็ดสีน้ำตาลเนี่ย ลาไปแล้ว1กระถางนะคะ ส่วนอีก2กระถางเนี่ยก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะงอกหรืออย่างใดนะคะ แต่วัสดุปลูกยังมีความชุ่มชื้นอยู่ปกตินะคะ เพราะว่าอยู่ในถุงอบ ยังมีความชื้นอยู่ ทีนี้เรามาดูในแบบกล่องกันบ้างค่ะ แบบเพาะในกล่องนะคะ บนกระดาษทิชชู่เนี่ยก็ตั้งแต่วันที่ 17 เดือน 7 นะคะ ถ้า 17 สิงหาก็จะครบ 1 เดือนนะคะ ถ้าถึงเวลาณขณะนี้ประมาณวันที่ 9 สิงหาก็ตีสักประมาณ 3 อาทิตย์แล้วกันนะคะ 3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าสถิติการงอกเนี่ยของเมล็ดกล้วยด่างนะคะ เท่าที่ตามดูหาข้อมูลมานะ เขาก็บอกว่าบางคนเนี่ยอย่างไวสุดเลยคือโชคดีมากๆเลยคือ 6 วันงอกนะคะ 6 วันงอกบางคน แต่ถ้า standard เลยอยู่ที่ประมาณ 17-19 วันงอกนะคะ อันนี้ก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ แต่ว่าเราจะมาดูกันว่าวันนี้งอกหรือไม่งอกเนาะ นี่เลยทุกคน สิ่งแรกที่เห็นนะคะก็คือดำปิดปีเลยนะคะ นั่นก็เป็นเชื้อรานั่นเอง ซึ่งเมล็ดชุดนี้นะคะ เป็นเมล็ด จากร้านแรกที่เราซื้อมารอบแรกแล้วเป็นเชื้อราแล้วเราก็ส่งเคลมแล้วเขาก็เคลมมาให้เราทั้งหมด 13 เมล็ดนะคะ ทุกคนสรุปว่ามารอบนี้มันก็เป็นเชื้อราอีกแล้ว นี่เลยเราเปิดทิชชู่ดูเลยนะคะ นี่เลยทุกคน นี่นะคะ เพราะในทิชชู่ 2 4 6 7 เมล็ดนะคะ อันนี้นี่ไม่น่าไปต่อแล้วนะคะ พวกนี้ก็ราที่ขอบเมล็ดเนาะไม่รู้ว่ายังมีโอกาสไปต่อไหมนะคะ นี่ก็หนักเหมือนกัน นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองผ่าแล้วลองบีบดูเลยนะคะ ถ้าเมล็ดไหนที่ มันแตกออกเลยแบบฝ่อเลยนะคะ เราก็จะทิ้งเลยแล้วเราก็จะ ทำเรื่องเคลมอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าขึ้นราเนี่ยมันสามารถเคลมได้2รอบ เราเคลมไปแล้ว1รอบนะคะ รอบนี้เดี๋ยวเราก็จะเคลมอีกนะคะ นี่เลย อันนี้ในกล่องทิชชู่นะ ส่วนอันนี้เพาะในทรายนะคะ ที่มีคนแนะนำมา เพาะในทรายเอาใบไม้เก่าโปะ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 นะคะ ซึ่งก็พรมน้ำทุกวันนะคะ เพื่อให้ทรายมันมีความชุ่มชื้น ผลสรุปออกมาก็คือยังไม่งอกเช่นเดียวกัน แต่ดีตรงที่การเพาะในทราย เมล็ดไม่มีขึ้นรานะคะไม่มีขึ้นราแต่ก็ยังไม่งอกนี่เห็นไหม1 2 3 4 5 6 เมล็ดนะคะ ไม่มีขึ้นราแต่ก็ยังไม่งอกนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือเมล็ดกล้วยตานีด่างทั้งหมดที่เราทดลองเพาะนะคะด้วยวิธีการต่างๆที่หามาจากอินเทอร์เน็ตนะคะหามาจากผู้รู้หามาจากคนที่เขามีประสบการณ์การเพาะแล้วเขาเพาะกันได้ผลนะคะก็คือเพาะแล้วขึ้นนั่นเองแต่สรุปว่าเราอาจจะไม่โชคดีเหมือนเขาเหล่านั้นนะคะก็คือไม่ว่าจะเพาะด้วยวิธีการใดนะคะด้วยเมล็ดที่เป็นเมล็ดสีดำที่เราคิดว่ามันแก่จัดๆหรือว่าจะเป็นเมล็ดสีขาวสีน้ำตาลก็ไม่งอกแต่อย่างใดในระยะเวลาประมาณ 3 อาทิตย์ถึง 1 เดือนนะคะยังไม่งอกเลยซึ่งถามว่า จะทดลองซื้อเมล็ดกล้วยด่างมาเพาะอีกไหมนะคะก็ต้องขอบอกว่าเราขอยุติการซื้อเมล็ดกล้วยด่างมาเพาะลุ้นแล้วนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นความสิ้นเปลืองโอกาสที่มันจะงอกนะคะและโอกาสที่งอกขึ้นมาแล้วจะด่างเนี่ยมันน้อยมากๆเลยเราตีซะว่าประมาณ 10% แล้วกันเนาะตีซะ 10% นะคะซึ่งเราอยู่ในกลุ่มกล้วยด่างที่ขายเมล็ดกล้วยด่างซึ่งก็มีพี่ๆน้องๆนะคะที่เขาเนี่ยซื้อเมล็ดกล้วยด่างไปปลูกกันเนี่ยบางคนหมดไปหลายพันมากครั้งละพันครั้งละ1,200หรือครั้งละกี่พันหลักร้อยหลักพันก็แล้วแต่นะคะรวบรวมเงินก้อนนั้นเนี่ยเอาไปซื้อนะคะกล้วยด่างที่เราสามารถจับต้องได้เลยดีกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นกล้วยด่างที่เขาเพาะขึ้นมาแล้วอนุบาลแล้วนะคะไซส์ต้นอนุบาลเนี่ยราคาเริ่มต้นตอนนี้ก็มีทั้งประมาณ 1,500 ขึ้นไปนะคะ 1,500 2,000 3,000 ไปจนถึง 5,000 ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับลายของแต่ละต้นด้วยนะคะอันนี้คือราคาของกล้วยที่เขาเพาะจากเมล็ดแล้วเขาอนุบาลแล้วหรือนะคะเราอดทนนะคะเก็บเงินไปเรื่อยๆนะจนสามารถมีเงินสักหนึ่งก้อนเพื่อไปซื้อหน่อมันมาเลยนะคะซึ่งเราสามารถเห็นได้เลยว่าหน่อนี้มันเกิดมาจากต้นแม่ต้นนี้แล้วเราก็เห็นแล้วว่ามันเป็นต้นกล้วยขึ้นมาแล้วนะคะเราเห็นลายมันขึ้นมาแล้วซึ่งราคาเริ่มต้นของหน่อกล้วยถ้าสมมติด่างน้อยๆเนี่ยก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ 10,000 กว่าๆขึ้นไปสักประมาณ 15,000 ขึ้นไปนะคะแต่ว่าถ้าเห็นลายด่างแบบชัดเจนเรียกว่าด่างสวยขึ้นไปเนี่ยก็จะมีราคาตั้งแต่ 20,000 30,000 40,000 50,000 ขึ้นไปจนถึงหลักแสนค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับ งบประมาณในมือของเราแล้วก็ความพึงพอใจในลายด่างของกล้วยแต่ละต้นค่ะแต่ใครที่เป็นสายลุ้นนะคะเราก็ยังไม่อยากไปดับฝันสายลุ้นนะคะว่า เราไม่ได้หมายความว่าเอ้ยอย่าไปซื้อเลยไอ้เมล็ดกล้วยด่างอ่ะมันไม่ขึ้นหรอกอะไรอย่างนี้นะคะบางคนเขาก็โชคดีซื้อมาแล้วเขาก็สามารถเพาะขึ้นได้ด้วยนะคะด้วยวิธีการที่แบบธรรมดาที่สุดเลยก็คือ เอาวางบนพื้นดิน เอาเพาะในพื้นดินธรรมดา เอาเพาะกับดินธรรมดา ไม่ได้ประคบประหงม ไม่ได้ดูแล ไม่ได้อะไรเลย เขาก็สามารถ เพาะเมล็ดกล้วยด่างงอกขึ้นมาเหมือนกัน แต่เปอร์เซ็นต์การงอกนะคะ จาก 10 เมล็ดส่วนใหญ่ก็จะงอกกันประมาณ 1 เมล็ด 2 เมล็ดถึง 5 เมล็ดนะคะ ก็อัตราการงอกมันก็ยังน้อยกว่าอยู่ดีนะคะ เทียบกับเงินที่เราเสียไปในแต่ละครั้งที่เราไปซื้อเมล็ดมาลุ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถึงเวลาที่เราจะต้องถามตัวเองแล้วว่าเราเนี่ยอยากจะ ครอบครองหรือเป็นเจ้าของหรืออยากจะมีกล้วยด่างสักต้นเนี่ยมาปลูกไว้มาเลี้ยงไว้จริงหรือเปล่านะคะ หรือว่าเราเนี่ยอยากมีอยากได้ เพราะว่ามันกำลังเป็นกระแส แต่ถ้าเราตั้งมั่นตั้งใจจริงๆที่อยากจะมีกล้วยด่างสักต้นไว้ในครอบครอง เอามาปลูกสักต้นไว้ที่บ้านนะคะ สิ่งที่จะแนะนำก็คือ ให้ทำควบคู่กันไป2อย่างนั่นก็คือ 1 การเก็บเงินนะคะ การเก็บเงิน 2 กับการเก็บความรู้ค่ะ เพราะว่าต่อให้เราเนี่ยเพาะกล้วยขึ้นมาแล้วมันงอกมา1ต้นแล้วนะคะ หรือเราไปซื้อหน่อกล้วยมา1หน่อนะคะ มันไม่ได้การันตีเลยว่ากล้วย1ต้นกล้าที่งอกขึ้นมาจากเมล็ดนั้น หรือกล้วยด่าง1หน่อที่เราไปซื้อมานั้นนะคะ เมื่อเรานำมาปลูกแล้วมันจะสามารถเติบโตเจริญงอกงามดี ไม่ได้การันตีว่ามันจะเจริญงอกงามดี เพราะว่าถ้ามันปลูกง่ายขนาดนั้น ถ้ามันเพาะได้ง่ายขนาดนั้น ราคากล้วยก็จะไม่พุ่งขึ้นสูงแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เพาะได้ยาก แล้วก็เป็นสิ่งที่ปลูกแล้วเจริญเติบโตให้มันงอกงามดีให้ผลผลิตดีๆเนี่ยมันก็ยากเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันต้องอาศัยความรู้ด้วย เขาถึงบอกว่าการจะเป็นเจ้าของกล้วยด่าง หรือว่าปลูกกล้วยด่าง หรือว่าซื้อกล้วยด่างมาปลูกเนี่ยไม่ใช่มีเงินอย่างเดียวนะคะ เราจะต้องมีความรู้ในการที่จะปลูกในการที่จะดูแลกล้วยต้นนั้นๆด้วยให้มันเจริญงอกงามออกมาดี เพราะว่าเราก็เห็นมาหลายเคสแล้วนะคะ บางคนเนี่ยลงทุนซื้อกล้วย1ต้นในราคา 50,000 60,000 บางคนซื้อราคาเป็นแสน พอเอามาปลูกปุ๊บเจอโรคเน่าบ้างนะคะ หนอนเน่าหนอนกอ เชื้อรานะคะ ก็ทำให้เสียเงินก้อนนั้นเนี่ยสูญไปเปล่าๆเลย แต่ถ้าใครโชคดีเจอพ่อค้าแม่ค้าที่เขาเคลมให้นะคะ รับผิดชอบให้ อันนี้ก็ดีหน่อย แต่ถ้าไม่มีระบบเคลมหลังบ้านนะคะ เงินก้อนนั้นเราก็เสียไปฟรีๆเลย ทีนี้ที่สิ่งที่อยากจะบอกคือถามตัวเองว่าเราอยากจะเป็นเจ้าของกล้วยด่างจริงๆใช่ไหมนะคะ หรือเราอยากเป็นแค่เพราะว่ามันกำลังเป็นกระแสอยากจะได้ถ่ายรูปอวดอะไรแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าเราได้คำตอบกับตัวเองแล้วว่าเราเนี่ยมีความตั้งจิตตั้งใจที่จะปลูกกล้วยด่างเพื่อเอามาสร้างเป็นรายได้ในอนาคตนะคะ อันดับแรกอย่างที่บอกค่ะ เก็บเงิน 2 เก็บความรู้ไปเรื่อยๆค่ะ หาความรู้นะคะ ทั้งในอินเทอร์เน็ตนะคะ ตามกลุ่มกล้วยด่าง ตามเพจต่างๆนะคะ เขาก็จะมีคนเข้ามาให้ความรู้เนี่ย เจ้าของสวนกล้วยเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราสามารถศึกษาจากตรงนั้นได้ฟรีๆเลยนะคะ ในระหว่างนี้เราก็เก็บเงินไป เราเก็บเงินได้งบประมาณจำนวนหนึ่งที่เพียงพอแล้วสำหรับการซื้อหน่อกล้วยสักต้นหนึ่งเนี่ยมาปลูกนะคะ เราก็ตัดสินใจดูว่า กล้วยต้นนั้นเราพึงพอใจ และเมื่อเทียบกับเงินงบประมาณที่มีในมือมันคลิกกันไหมถ้ามันคลิกกันนะคะเราก็ติดต่อซื้อขายแล้วก็นำมาปลูกแต่สำหรับตัวเราเองนะคะถามว่าอยากจะได้กล้วยด่างมาไว้ในครอบครองไหมด้วยความตั้งใจอยากจะปลูกกล้วยด่างนะคะไม่ว่าจะสัก1ต้น2ต้น3ต้นหรืออย่างไรก็แล้วแต่อยากจะปลูกกล้วยด่างนะคะแต่ว่าเราจะไม่ขอลุ้นกับการเพาะเมล็ดแล้วเราจะเก็บเงินนะคะแล้วก็ไปซื้อกล้วยที่เราพึงพอใจสักต้นหรือสักหน่อเลยดีกว่านะคะเพื่อเอาแบบชัวร์ๆไปเลยว่าเนี่ยแหละมันคือสิ่งที่เราจับต้องได้เราเห็นแล้วว่าต้นนี้ลายแบบนี้นะคะลายแบบนี้ฟอร์มแบบนี้หน่อขนาดนี้แล้วเราเอามาปลูกนะคะตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างที่กำลังศึกษาหาข้อมูลนะคะเก็บรวบรวมข้อมูลความเสี่ยงปลูกกล้วยนะคะความเสี่ยงมีอะไรบ้างมีโรคอะไรบ้างต้องใช้ดินแบบไหนแสงแบบไหนน้ำแบบไหนกลไกการตลาดเป็นยังไงนะคะ อนาคตเป็นยังไงนะคะศึกษาทุกอย่างให้รอบด้านแล้วค่อยตัดสินใจลงทุนค่ะก็เอาเป็นว่าพูดมาซะยาวเลยนะคะสรุปว่าการเพาะเมล็ดของเราไม่งอกนะคะแต่ว่าอนาคตจะงอกไหมเราก็ไม่รู้เพราะว่าเขาก็บอกว่าอัตราการงอกของเมล็ดกล้วยด่างนะคะก็มีระยะเวลานะคะตั้งแต่1สัปดาห์ไปจนถึง3เดือนเลยนะคะกว่ามันจะงอกอันนี้เราก็ไม่รู้แหละว่าเมล็ดที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะงอกเมื่อไหร่นะคะแต่ว่าเราก็จะไม่ไปโฟกัสกับมันมากแล้วเพราะเรารู้สึกเครียดมากๆเลยนะคะการปลูกต้นไม้ควรจะเป็นการปลูกแล้วทำให้เรามีความสุขแต่ถ้าเราปลูกแล้วเรารู้สึกวิตกกังวลรู้สึกเครียดนั่นไม่ใช่ความสุขนะคะเราก็จะหลีกเลี่ยงตรงนั้นก็ไปปลูกพืชอื่นๆที่เรามองเห็นด้วยได้ด้วยตาเลยว่าเขาเจริญเติบโตจริงๆเขาให้ใบสีนี้เขาออกด่างมาสีนี้นะคะนั่นก็เป็นความสุขของเราที่แท้จริงนะคะส่วนเมล็ดชุดนี้ที่ขึ้นราเนี่ยเดี๋ยวเราจะติดต่อกับทางร้านแล้วก็ขอเคลมอีกรอบนึงเพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะสามารถเคลมได้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวเอามาเคลมถ้าเขาเคลมให้เราก็จะนำมาปลูกมาเพาะในวิธีการที่แบบธรรมดาอย่างที่คนที่บอกว่าเขาเพาะแล้วขึ้นเนี่ยเขาปลูกกันนะคะก็คือเพาะในดินธรรมดาเลยแล้วก็ปล่อยไปเลยนะคะแล้วก็รอดูวันที่เขางอกเอานะคะถ้าเราโชคดีนะคะเราก็คงจะเพาะงอกสัก1เมล็ดหรือว่า1ต้นนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มารีวิวนะคะว่าการเพาะกล้วยของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างผลสรุปออกมาก็คือไม่สำเร็จนะคะส่วนใครที่เพาะสำเร็จก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะส่วนใครที่เพาะไม่สำเร็จนะคะอยากจะลุ้นต่อไปก็ไม่เป็นไรนะคะหรือว่าใครที่ไม่อยากจะลุ้นแล้วนะคะก็ตั้งใจเก็บเงินศึกษาหาความรู้แล้วเราก็ค่อยไปลุยซื้อหน่อกล้วยหรือว่าต้นกล้วยที่เราสามารถจับต้องได้มาปลูกกันเลยค่ะ